โทรหาเพิ่นก่อนอยู่ผู้ใดรอเลขปู่จันทร์ก็กดคนละหนึ่งแชร์
โอ้ เอฟ ซี มาจากสุราษฎร์ก็มีนะครับผมมาไกลนะครับมาทั่วประเทศเลยนะฮะ
เด้อ จ้านี่ก็อยู่บ้านเพิ่นกดคนละหนึ่งแชร์ในเด้อพี่น้อง
ครับผม
ใจชื่นใจซุ่มละละมื้อนี้ฮอดหน้าบ้านเพิ่นแล้วเกียบว่าท่านนะคะกดแชร์แล้วก็ว่ารอนะคะ สวัสดีค่ะ
เปิดมาเจอพอดีติดตามดูครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้อยู่อยุธยา โอ้ยอยู่โคราชก็มีบาทนี่พี่น้องมาเบิ่งทะเบียนรถเพิ่นอันเขาสามตัวได้มาเนี่ย
อ่าทะเบียนรถงวดเมื่อกี้ก็เข้าสามตัว
นี่แม่เราจอดไว้แล้ววันกินน้ำมันแล้วเลยบ่ขี่มันซ้ำ <laughs> โอ้ยปูเราประหยัดน้ำมันเราบ่ขี่หอดรถพี่น้องออกสามตัวพุ่นน่ะจอดซื่อๆก็ออก
แปดสองเจ็ดสี่ <laughs> ทะเบียนรถเกตสวยเนาะ
อืม
ทะเบียนรถสวยเนาะ
ทะเบียนรถงามอยู่แปดสองเจ็ดมันออกเจ็ดแปดสองเนาะหันเนาะทะเบียนรถเพิ่นออกจังๆอยู่เด้งวดที่แล้วก็ได้
โอ้เมื่อกี้ด่วนมาเลยครับผม
เราบ่ค่อยขี่แล้วว่าเราจอดไว้
จ้ะ ก็ออกดู๋เดะ แต่ว่าหั้นแนวซื้อบ่ บ่ค่อยนำ บ่ค่อยซื้อนะจ้ะ
อื
อืม
มนี่นี่นี่สามตัวได้ได้เจน้อง
สามตัว
แปดสองเจ็ดนี่ มันออกกันตัวกราบน้อยสามตัวหน้าได้นี่
ครับ
จ้า
บ่ฝันเกี่ยวได้บ่ทะเบียนรถเนี่ย
ก็เลยสิว่าหมาขี่รถ
<laughs> บ่ได้ขี่ดอกจอดไว้ซื่อๆ
จอดไว้ ทะเบียนอันนี้มันขาด พรบมันขาด
ค่ะแอดก็ใช้เวลาในการเดินทางเนาะพี่น้องเนาะแต่ละอาจารย์ก็อยู่ห่างกัน ก็เลยขับรถแน่รับสายบ่ท่านแน่ให้เบิ่งทางคลิปเอากับไลฟ์สด ผู้ลางคนว่าพอเห็นถ้าพอเห็นให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้เนาะค่ะ ถ้ากดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาเฮาขึ้นกล้องมันก็สิเด้งเนาะพี่น้องค่ะ ถ้าเฮาบ่กดกระดิ่งไว้มันก็สิบ่เด้งเนาะค่ะ โอ้ย
หลายคนหลายคน
สวัสดีปูค่
ครับ
กินกาแฟกินอะไรเรียบร้อยนะ
ะ
ครับ
ครับปู่
อืม
เรียบร้อยแล้วครับ
เอาพัดลมไปทั้งเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
อืม อ่าเป็นร้อนครับเป็นร้อน
อันได้นอนบ่ละปูบัดนี้
ทั้งปีมันดัง
ได้นอนจักเสียบหนึ่งนี่แหละครับเป็น
อ่าครับ
โอ้
โล่งๆเล่งๆในผู้อธิบายบ่ถูก
เต้
ครับ โอ้แต่ว่ามันหัน
เอาแช่เด้อพี่น้องแช่เด้อบาดนี้
เดี๋ยวนี้บ่ผู้เพิ่นให้บ่บ่บ่คือแต่กี้นะครับ เด้อ
อืม
อืม
แต่กี้เพิ่นให้เป็นโตมาเลย
อืม
อืม
มาต่อไปเที่ยวนี้เพิ่นว่าจังซี่เด้เพิ่นบอกความว่าถ้าว่าคนหลายๆคนแหละคนอัตตาน่ารักบ่สามารถที่จะมีโชคพร้อมกันได้เพิ่นว่า
อืม
มันเป็นแบบนั้นเพิ่นว่า ผู้บุญหลายบุญน้อยเพิ่นว่าผู้มีกรรมก็มีว่าซั่นเป็นไปบ่ได้ที่สิพร้อมกันแล้วว่า
แล้วแต่ดวงได้อบาดนี้เนาะ
อืม
ครับมันเป็นจังซั่นคือเพิ่นบอกมาชัดเจนอยู่คันแม่นบอกเป็นตัวตรงๆมาเลยปั๊บเนี่ย
อืม
มันสิไปดึงผู้ที่ว่ามีบุญพร้อมที่สิถูกกับไก่ที่เป็นบ่ถูกนำกันแล้วว่า
ครับ
เป็นจั่งซั้น
อืม
มีมีวิธีแก้ไหมครับ
คือเพิ่นให้ไปคือแต่กี้เพิ่นสิเอาบอกเป็นตัวตรงๆมาเลยบัดนี้คือเพิ่นให้เฮ็ดน้ำมนต์เอาว่าต่อไป
อืม
ครับเฮ็ดเป็นน้ำมนต์เอาก็คือให้ได้ให้ตีเอาเอาไผเอามัน
อืม
อืม
ครับเป็นแบบนั้น
อืม
ครับ
คือผู้ใดที่ว่าอ่ะมีบุญพร้อมที่สิได้รับคำว่าของเก่าก็ดีหรือว่าโชคลาภก็ดีก็ที่ตีออกเห็นได้ว่าต่อไป
อืม
ครับ
เป็นจั่งซั้นครับ เพราะว่าคนส่วนหลายเราว่า
ไม่เป็นไร
อืม
คันสิบอกมาตรงๆเป็นไปบ่ได้ว่าซั่นเราว่า
อืม
คนอ่าสิบคนยี่สิบคนหรือร้อยคนสิพร้อมกันเป็นไปบ่ได้เราว่า
อืม
อืม
เป็นจั่งซั้นครับ
แม่เขาเพิ่นเด้พี่น้อง
แสดงว่าเป็นปริศนา
ครับ ครับ
ตีเอา
ครับ เป็นจั่งซั้น
เพิ่นเพิ่นอยากเฮ็ดขันน้ำมนต์เอา
แม่นครับ เป็นจั่งซั้น
อืม
มื้อคืนปู่ไปเบิดคืนเลยบ่ค่ะ
แม่นครับ คือเราว่าผู้มีกรรมก็มีผู้มีเคราะห์มีเข็ญก็มีว่าซั่นสิไปดึงผู้อ่ามีบุญเพื่อดึงผู้ที่มีโชคกลับกลายเป็นบ่ถือนำกันเราว่า
อื
อืม
ม
มันก็แม่นของเพิ่นเด้
แม่นแม่นครับแม่นเขา
ครับ
อืม
ครับ
เพิ่นอีหลี
เพราะว่าที่ผ่านมาก็บ่บ่ได้บอกคนส่วนหลายใช่ไหมบอกแต่คนสองคนเท่านั้นเดะ
ครับ
ครับ มันเป็นแบบนั้น
อืม
อันนี้คนส่วนหลายเดะ
ทั้งประเทศครับ
ทั้งโลก
<laughs>
ทั้งโลก
อ่าครับมันเป็น
ทั้งโลก
แม่น
จั่งซั้น
อ่าต่างประเทศก็มีนะครับผม
บาดนี้
นี่นะครับ ที่เพิ่นเฮ็ดให้มันขึ้นก็เป็นลักษณะนี้แหละ
อืม
นี่คือตัวที่แรกนี่ตัวที่สองที่สามครับจะได้บ่เอาเถอะ
เออ
บาดนี้ปู่บ่ฝันบ่หยังเลยบ่ค่ะ
ว่าแต่ได้นอนเที่ย <laughs> นอนพอเสียบๆนี่แหละครับ
ปู่ฝันบ่
เดี๋ยวนะครับ
ครับสู้มันรถยกออกนั่นรถปีนหัวปีนหางตั้งแต่เฮ็ดตีลังกาเลย
ตัวใดเนาะ
ปู
อืม
เอฟ ซีคอมเมนต์
ปูหันในหัน
อยู่ใน
มาได้เด้
ให้นะครับ
กล่อง
อจ้ะ
หันหัน
เดี๋ยวไปอีก
เพราะว่าปูปูคือว่าสิเป็นตัว
คือมันอันนี้ครับคือ
เจ้ายับ
ใดนะ
ตามตาม
ตั้งห่างเออ
ตามนี้เลยครับเพราะว่ามันสิมาลักษณะมันสิมาย่ำบางใดย่ำมันสิเป็นโปโปนะครับบางที่หยุด
อืม
เป็นแบบนั้น
พี่น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่งน้ำกัน
คือเป็นเฮ็ดในขันน้ำมนต์ครับบ่ได้อยู่เราเองเด้มันแล่นของมันเองว่าต่อไป
หมุนเองแลนเอง
ครับมันเองแล่นเอง
ครับ
เบิ่งนำกันเด้อค่ะเด้อแล้วก็กดแชร์ให้นำเด้อค่ะเด้อ
คอมเมนต์มาบาดนี้พี่น้องสิเป็นตัวใด
ครับ
ตัวนี้สิเป็นหกก็ได้
นี่
คอมเมนต์มาได้เด้อจ้ะ
ตัวนี้สิเป็นสองก็ได้เป็นหนึ่งก็ได้พี่น้อง
ครับ
หนึ่งไทยเนาะค่ะ
แม่นครับหนึ่งแท่ง
งวดนี้มาแบบนี้เหรอครับผม
ครับเนี่ยแปลกที่ครับผม แต่ว่าบัดฟังเพิ่นอธิบายให้ฟังโอ้เข้าใจเลย ว่าต้องเป็นลักษณะนี้เท่านั้นว่าซั่นเพราะว่าคันผู้ใดที่ว่ายังติดคอติดเข็ญอยู่ก็สิก็สิบ่เห็นคือหมู่อ่าเ
อืม อืม
ค่ะ
ป็นจังซั่น
อืม
คันผู้ใดอ่ามีคำว่าพร้อมที่มีโชคมีลาภหรือว่าบุญญาบารมีพร้อมแล้วก็เพิ่นก็สิเห็นแบบชัดเจน
อืม
เราว่า
อืม
ปัญหาเลยบาดนี้
คันใช้เป็นโตตรงๆมาปั๊บมันเป็นไปบ่ได้ที่ถือพร้อมกันแล้วว่าเป็นไปบ่ได้เลยว่าซั่น เพราะว่าอิหยังที่คำว่าบุญญาบารมีแต่ละคนมันบ่เท่ากันครับ เป็นจั่งซั้น
เอฟซีว่าหกเก้าหนึ่งว่าซั่น
เบิ่งแล้วพิจารณาเอาเด้อค่ะเอฟ
โอ้นะครับ
ซี
กับ เอฟ ซี เห็นเป็นตัวไหนครับคอมเมนต์มาได้นะครับ
ครับ
บาดนี้ ปู่สิตีตัวใดค่ะ
ก็คันถามผมบ่
ครับ
ครับ
ไม่ก็สิหกส่วนตัว
หก
ก็สิหกสองหนึ่งซั่นตั่ว
แม่น
หกสองหนึ่ง
ครับ
ว่าเพราะว่ามันเป็นหนึ่งไทยเลยพี่น้อง
ถ้าก็สิเป็น ครับ ประมาณนี้แหละเท่านั้นล่ะไปต่อไป
ปู่ตีเป็นหกสองหนึ่ง
ครับ
เอฟซี ตีเป็นตัวใดคอมเมนต์มาเด้อพี่น้อง
โอ้
ครับ ตา ตาดีเรียกว่าบุญผู้ใดมีผู้นั้นได้โลดว่าทั่วไป
โอ้
ครับ ที่แรกก็ว่าคือบ่ให้คือเก่าเนาะพ่อ ซั่นว่าโอ้เป็นไปบ่ได้ดอกลูกเอ้ยว่าซั่นคน
จังว่า
เออ
หลายต่อคนหลายคนต่อหลายคน
เอฟ ซี ว่าหกเก้าหนึ่ง
ครับ
ครับ
ค่ะ
คือบุญมันบ่เท่ากันผู้มีเคราะห์มีเข็ญก็มีเด้ว่าซั่นแล้วมาภูมิที่ตัวเดียวกันกลับกลายแฮ่งสิไกลแล้วว่าน่ะ
ผู้ใดบุญ
อืม
อ้าว
หลายจั่งสิได้เนาะ
ครับก็คือมันเป็นลักษณะแบบว่า คือเพิ่นอธิบายให้ฟังคันแม่นเอาแบบเขียนแบบเป็นโตเลย โอกาสถูกมันมันน้อยแล้วว่ามันแทบสิบ่มีเพราะมันจองกันว่าต่อไป
ครับ
อืม
ครับ แล้วว่าเอาลักษณะนี้เนี่ยเฮ็ดแบบนี้มาโอกาสถูกมันหลายกว่ากัน อ่าคันผู้ที่ว่าพร้อมที่ดวงที่พร้อมที่มีโชคมีลาภก็สิเห็นโลดว่าต่อไปไปต่อไปเราบอกมานะ
ค่ะ อืม เอฟ ซี ว่าจังไดนะ
แล้วก็ผู้ที่
หกสองเจ็ดหกสองหนึ่งว่าซั่น
อ่าครับนั่นละพิจารณาเอาเลย
อืม
ปู่ให้เลขไทยหรือเลขอาราบิกครับส่วนมาก
หกเจ็ดหนึ่งว่าซั่น
แต่ละองค์มาเขียนบ่คือกันเดะครับ
โอ
อันนี้
หกเก้าห้าว่า
้
ครับบ่แม่นองค์เดียวเขียน
ซั่น
<laughs> อ่าเป็นลักษณะนั้น
อืม
ปูตีเป็นตัวใดก่อนค่ะ
เป็นแบบนั้น
ปู่จะเป็นตัวไหนครับ
ผมตีบ่กันตีผมก็ตีหกสองหนึ่งไปซั่นละซั่นก็สิเป็นหกเจ็ดหนึ่งซั่นตั่ว
หกสองหนึ่งหกเจ็ดหนึ่ง
อ๋อหกเจ็ดหนึ่งนะ
ครับ เท่านั้นแหละ
โอ้
อ๋อปู่ตีเป็นหกสองหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งครับ
คือ
ครับ
ทีนี้
มารอบนี้ให้เป็นแบบนี้เลย
สี่เห็นเป็นหกเก้าเจ็ดนะครับ
แปลกนะครับเนี่ยเที่ยแรกเลยเดะเนี่ย
เป็นครั้งแรกเลย
เทื่อแรกเลยบ่ครับ
แม่นครับ เที่ยแรกเลย
อืม
โอ
เฮ็ดเป็นอันคำว่าเฮ็ดเทียนน้ำมนต์นี่เที่ยแรกเดะนี่เฮ็ดเป็นเลขเนี่ย
้
น้ำมันเฮ็ดที่ที่เฮ็ดน้ำมันนี่เทื่อแรกเลยบ่ครับ
ค่ะเพิ่นว่าสิ
ครับ
อืม
เกริ่นให้หนูเฮ็ดก่อนหั้นนะ หนูเลยเว้าให้ฟัง
อืม
ค่ะ
ครับ เป็นจั่งซั้น
เพราะว่าซุเทื่อจะบอกเป็นตัว
เจ้
แม่นครับให้เป็นตัวเลยแต่
กระดาษ
อืม
บางคนผู้ซื้อมันบ่หลาย
แม่นแม่นแม่น
ครับ ครับว่าผู้ซื้อบ่หลายเราสามารถแต่งดวงแต่งหยังให้ได้นะครับ
ครับ
อันนี้คนหลายคนต่อหลายคนเราแต่งบ่หวาดบ่ไหวดอกครับ
มันทั่วโลกเลย
อืม
ครับ มันเป็นจั่งซั้น
มันทั่วโลก
คือจั่งภูมิติดคอติดเข็ญอยู่เนี่ยอะ
ของเจ้าหกเจ็ดแปด
ถือซื้อตัวนี้ปั๊บ ผู้ที่ว่ามีโชคมีลาภก็ซื้อตัวนี้ปั๊บเฮ็ดจั่งใดก็ออกบ่ได้เดะผู้หนึ่งดวงดวงตกผู้หนึ่งดวงขึ้นนะ
มันดึงดวง
ครับ
ครับ
กันบ่ครับ
แม่นครับ ดึงดวงกลับกลายเป็นแฮ่งไกล
อืม
มันเป็นลักษณะนั้นตามที่เพิ่นบอกมาก็มาพิจารณาเบิ่งมันก็แม่นของเพิ่นอีหลีก็ชัดเจนอยู่ครับ
ให้ตามนี้เลยใช่ไหมครับผม
ตามนี้นะครับ ตามนี้เลยล่ะบ่บ่ดิ้นไปไกลไสดอก
มานี่ ปูฝันแน่บ่มีความฝันบ่
อืม
คัน โอ้ แต่สิว่าจั่งใดได้นอนพอส่ำจั่งซี้ล่ะ
โอ้บ่ทันได้ฝัน
ไปไปทั้งคืนเลยเหรอครับ
แม่นครับ บ่ได้แล้วก็เฮ็ดอันนี้แล้วก็ลุกเฮ็ดเวียกแนวอื่นพร้อมครับ
กับอันรอบแรกอาจารย์เลย รอบแรกที่เพิ่นเห็นหกแปดเจ็ดบ่หกแปด
โอ้
ครับอันนั้นคือลอต
เจ็ดเนาะแม่
อันเห็นลอตเตอรี่ครับ
ลอตเตอรี่เนาะ ลอตเตอรี่ที่ปูดึงไว้นะคะมื้อนี้เอาทุกช็อตเนาะลอตเตอรี่นี่หกแปดเจ็ดบ่ปู
ครับ แม่นแม่นหกแปดเจ็ด
หกแปดเจ็ด เอาบอกกับปูจักบาทเนี่ยบัดนี้พี่น้องสิถามที่มาลอตเตอรี่ เห็นหน้าปูจักคำในบาทนี่
<laughs> ครับ
อ่ะไล่กันยาวๆเลยค่ะมือนี้
ครับผม
อันขอถามที่มาลอตเตอรี่ค่ะแรกๆเลยมือนี้จะสรุปเลย
ก็คือที่วางลอตเตอรี่นะครับมื้อนั้นไปหาหมอซั่นดอกหมอนัดเขานัดเข้าไปแล้วบัดออกมาแล้วเห็นเขาถือลอตเตอรี่ย่างไกลแล้วมันเป็นเป็นขึ้นมาในใจแล้วว่า
ค่ะ
มันสิออกไปประมาณนั้นล่ะครับเลขตัวนี้ว่าต่อไป
ค่ะ
มันเป็นคือจังเฮ็ดได้คือจังมันสิออกอยู่บ่เซาว่าต่อไปแท้ก็ย่างไกลแล้วเดะก็ได้โง่ขึ้นมาใหม่คือเก่า
ครับ
เพราะมันมันคะนิ่งในใจเดะบ่ได้ซื้อบ่แล้วดอก
อืม
<laughs> ซั่นว่าครับเป็นลักษณะนั้น
ตัวไหนของครับผม
อันเลขลอตเตอรี่ที่ดึงไว้น่ะบ่ครับ
ครับ
ค่ะ
หกแปดเจ็ดครับ
หก
หกแปดเจ็ด
ครับ
เป็นแบบว่าเห็นเลยเห็นบ่คะเนี่ย
ครับคือจั่งมีแนวดลจิตดลใจประมาณนั้นล่ะครับ เอาแบบเข้าใจง่ายๆว่าทั่วไป
อืม ค่ะ
เป็นจั่งซั้น
บัดนี้อันเลขขันน้ำมนต์นี่มันสิมีแต่เลขหกคือกันเด้อค่ะนี่
ก็คันถามผมก็สิบ่ไกลกันนะครับสิวนอยู่หั้นล่ะ
เออ บ่ไกลกัน
แม่นเพราะว่ามันเป็นหกแหละหก
ครับ
มันสิ
แต่ว่าตัวนี้คือหัวพญานาค
อืม
<laughs> ครับ
มันสิเป็นเก้าได้บ่บัดนี้
ก็จั่งว่าเด้อนี่
หกกับเก้านี่
อันนี้ผมก็เฮ็ด
แต่แม่นเบิ่งคือหนูหลาย
ตามที่เพิ่นบอกเพิ่นสั่งมาเฮ็ดแบบนี้ก็เฮ็ดเที่ย
แม่นครับ
อืม
แรกเลยครับ อันนี้ก็ได้
หนูก็ว่าแม่นหนูเบิ่งเป็นอันนั้นอยู่
เป็นจั่งซั้นถ้าได้จั่งใดว่าซั่นไป
อืม อืมมันสิ
ผมกำลังงงเลยครับตอนนี้
ส่งเดียวเห็น
ซุมเหลียวเห็นได้เด้ครับบ่พื้นว่าตามสเต็ปที่
เห็นเป็นตัวไหนกัน
เห็นหกเจ็ดน่ะ
ผม ครับ ที่ผมเคยได้ยินมาเนี่ยคันอยากรู้ว่าเป็นตัวใดไปวางไว้กลางปั๊บแล้วค่อยย่างพิจารณาอ้อมสามรอบเห็นโลด
เอ๊ะ
เอาไปวางไว้กลางปั๊บแล้วย่างพิจารณาอ้อมน่ะบ่ค่อยอ้อมไปคันเอปั๊บหยุดเบิ่งซะก่อน
อืม
แล้ววนเนี่ยล่ะสามรอบเพิ่นว่าเรียบร้อยแล้วได้โลด
อืมแคปหน้าจอไว้พี่น้อง
ในปั๊ม
แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ
ที่ไหนครับ
บ่ครับอยู่นี่เลยเดินเนี่ย วางไว้กลางปั๊บเฮาย่างอ้อมเลย
อืม
ย่างอ้อมแล้วเหลียวเบิ่งทุกอันทุกมุมมันนี่ครับ
อ่า
หก
อืม
สามรอบ
สอง
เอาปู่ทำให้ผมดูหน่อย
ผมเห็นแล้วเมื่อคืนเนี่ย
เป็นตัวไหนครับทีนี้
<laughs> ก็เป็นตัวที่ผมว่านี่แหละ
ไหนไหนเอาเอาเอาปู่ทำแล้วเมื่อวานเมื่อคืน
ครับแต่คือได้เนี่ยตัวที่ว่านี่ครับหกเจ็ดหนึ่งหกสองหนึ่งนี่แหละ
โอ้ที่ปู่ทำเมื่อคืนนี่แหละครับ
เรื่อง ครับ
อื
โอ
มหกเจ็ดหนึ่งหกสองหนึ่ง
ไอเสียโอปอลอ้งเบิ่งก็ได้นะ
โอ้ยผมดูไม่รู้เรื่องนะครับในนี้เห็นแต่เจ็ดหนึ่งนะครับผม
ลองคือบ่คือผมว่าว่าไฟ